ร้องเพลงไม่ดังแก้ผ้าดีกว่า มาทางนี้จะไปเป็นกะหรี่เหรอเออเงินมันหอมจริงนะ ถ้าจะมาบอกว่าคนสาธารณะต้องรับเรื่องแบบนี้ให้ได้คือกวางว่ามันไม่ถูกแม่งเป็นชุดความคิดที่มันแตกอะมันไม่โอเคเลย ก่อนที่จะประกวด Got Talent อะกวางก็เป็นคนทำคลิปทั่วไปนะ เล่นกีตาร์ร้องเพลง แต่ค่อนข้างจะออกแนวแบบล็อกๆหน่อย หรืออาจจะติดๆ
ทำทุกอย่าง
ไม่ได้ใส่เลยเราแบบย้อมหัวแดงซอยผมสั้นใส่คอนแทคแบบโอ้แรงแรงมากๆ จนกวางมีโอกาสได้ไป cover เพลง A Happy Working Song ลง YouTube ซึ่งตอนนั้นมันเป็นไวรัลมาก เราใส่ชุดนักเรียน ผมสั้นติ่ง
มาสิเพื่อนตัวน้อยเรามาร้องเพลงสุขสันต์เวลาทำงานด้วยกัน
ซึ่งพอเราออกไปประกวดด้วยลุคแบบนั้นน่ะมันก็ทำให้คนเข้าใจเราผิดว่าเรากลายเป็นคนเรียบร้อยกวางรู้สึกว่ากวางอยากกระโดดออกมาจาก safe zone ตัวเองสักทีอ่ะกวางเหมือนสลัดลุคดิสนีย์ไม่หลุดอ่ะกวางต้องการอะไรสักอย่างที่มันจะทำให้กวางหลุดแบบหลุดพ้นจริงๆอ่ะซึ่งการที่กวางโพสต์รูปนั้นลงไปก็เป็นกระแส อะไรที่เป็นคำวิจารณ์ อะไรที่ติมาเพื่อก่อให้เราคิดและเราไปปรับปรุงตัวอันเนี้ยเราเข้าใจได้และเรารับฟัง แต่สำหรับคอมเมนต์ที่เขาสักแต่ว่าด่าเอาสนุกอะด่าเอามันอะอะไรที่แบบเป็น sexual harassment แบบคุกคามทางเพศอันนี้ยิ่งรับไม่ได้เข้าไปใหญ่เลย คุณอาจจะไปคุยกับกลุ่มแชทเพื่อนหรือว่ายังไงก็ได้เรื่องของคุณหรือว่าอยู่ในกลุ่มของคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณแต่การที่คุณคอมเมนต์อยู่ใต้รูปภาพเราอะแม่งเป็นสิ่งที่โคตรรู้สึกว่าคุกคามอย่างแรงเลยเราแค่ถ่ายรูปเซ็กซี่แต่ในชีวิตจริงเราไม่ได้แต่งตัวแบบนั้นออกไปไหนมันก็เป็นอยู่แค่ในรูปรูปหนึ่งที่เราต้องการสื่อออกไปในมุมมองที่แบบมันเป็นความสวยงามมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่มันมันน่าหลงใหลอะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าการแบบมัดชิบาริที่ทุกคนเชื่อมโยงไปเกี่ยวกับคำว่าเซ็กอย่างเดียวเลยอะเราเราไม่ได้มองแบบนั้นกวางเคยเอาตัวลงไปคุยกับคนเหล่านี้แล้วก็รู้ว่าเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องต่อให้เราอธิบายยกความดีมาร้อยแปดประการเขาก็จะตัดสินว่าเราผิดอยู่วันยันค่ำก็เลยแบบแล้วทำไมเราไม่ไม่เป็นตัวเองไปเลยวะนี่เมื่อเราพยายามจะเป็นอะไรที่เราไม่ใช่ตัวเราแม่งยังโดนด่าไหนๆก็จะโดนด่าโดนเกลียดอยู่แล้วก็คือช่างแม่งช่างแม่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมารับผิดชอบโดยการที่แบบเราจะต้องรับมือให้ได้เราต้องเข้มแข็งต้องทำความเข้าใจต่อคอมเมนต์เหล่านั้นเราต้องแบกรับมันไว้อยู่คนเดียวกวางว่ามันเป็นหน้าที่ส่วนรวมที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันน่ะมันไม่มีใครที่สมควรจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้หรือต้องมารับคอมเมนต์แบบนี้คือคุณต้องตระหนักแล้วว่ามันเม้นไปแล้วไม่มีผลดีต่อเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณด่าเอาสนุกปากเอาเฉย